ป้ามาตำน้ำพริกบักเขือเด้อพี่น้อง เสียงปลาไหลมา ว่ามันหยังโตออกแล้ว ป้ามาตำแจ่ว ตำแจ่วเขือจ้ะ เนี่ยพริกเผาหอมเผาเอาลงแล้ว ใส่กุ้งนำตัวหนึ่งพี่น้องป่นตำป่นกุ้ง ใส่ใบผักแพรวพี่น้อง ตำแจ่วเขือ เจ้าใส่คือข่อยบ่ ข่อยใส่ยอดผักแพรวเด้ เนี่ยใส่เป็นใบโลดอย่าไปสีกเด้อพี่น้องก็หอมคือเก่า เนี่ย เจ้าพี่น้องใส่เหล้าน้ำปูน้ำปลาก็ใส่เรียบร้อย แต่ตอนต้มพี่น้อง ตักให้เบิ่ง พี่น้อง ให้พี่น้อง น้ำพริกบักเขือค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็อย่าลืมนะขอบบุญขอบคุณในหลายๆเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ยายเลียนในเด้อจ้า